การดื่มกาแฟยังไงไม่ให้เราปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็ไม่ทำร้ายสุขภาพนะคะ หลายๆคนนะคะ พอเราอายุมากถูกไหมคะรวมถึงตัวทิพย์เองนะคะ ก็จะมักจะมีปัญหาเรื่องการปวดเมื่อยเสมอ แต่คุณจะรู้ไหมคะว่ากาแฟมันสามารถที่จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยของเราได้ อย่างเช่นหลายๆคนนะคะที่ตื่นเช้าออกมาออกกำลังกายนะคะ ให้คุณลองดื่มกาแฟนะคะ เพราะว่าการที่เราดื่มกาแฟอ๋อแต่ลืมไปนะคะ คุณต้องเลือกกาแฟดำด้วยเหตุผลทำไมต้องเลือกกาแฟดำเพราะกาแฟดำนะคะ จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเผาผลาญไขมันได้ดี แล้วก็ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ แล้วก็ในตัวคาเฟอีนนะคะเขาบอกว่ามีงานวิจัยบอกว่า เวลาที่เราดื่มกาแฟนะคะ ก่อนที่เราจะออกกำลังกาย หรือก่อนที่เราจะทำงานนะคะ ตัวคาเฟอีนนะคะ จะไประงับอาการปวดกล้ามเนื้อ จะไปช่วยระงับนะคะ สารเคมีที่จะไม่ส่งผลเสีย ไปกระตุ้นการเจ็บปวดทำให้ร่างกายของเรานะคะ จะไม่ปวดเมื่อยหรือไม่เกิดอาการอ่อนล้าหลังจากที่เราออกกำลังกาย หรือคนที่ทำงานหนักมากๆนั่นเองนะคะ ข้อมูลที่ทิพย์เอามาพูดนะคะ มีงานวิจัยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2012 เลย ซึ่งเรื่องนี้เองนะคะ ทิพย์เองก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ ว่าดื่มกาแฟก็ทำให้เราหายปวดเมื่อยได้ และเขาบอกว่าเวลาที่เราทำงานหรือพวกหนุ่มๆสาวๆที่ทำงานนั่งโต๊ะนานๆที่กลัวเรื่องออฟฟิศซินโดรมนะคะก็สามารถใช้กาแฟในการบำบัดได้ก็คือให้เราทานก่อนที่เราจะทำงานนั่นเองก็จะระงับอาการปวดเมื่อยแต่อย่างที่บอกว่าเวลาเราทานกาแฟก็พยายามห้ามทานคู่กับพวกอาหารหวานก็เพราะว่ามันจะส่งผลเสียทำให้ร่างกายเกิดสภาวะกรดเห็นไหมแค่นี้เราก็ได้เคล็ดลับอีกหนึ่งข้อแล้วนะคะ ว่าจะดื่มกาแฟยังไงให้เรานะคะ ไม่ปวดไม่เมื่อยนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่ทำร้ายสุขภาพของเรา วันนี้ทิพย์ก็เอาข้อมูลดีๆมาฝาก แล้วก็ วันนี้ก็ bye bye ไปแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกว่ารักทุกท่านทุกคนนะคะ รักด้วยหัวใจแล้วก็อะไรที่ดีนะคะทิพย์จะเอามาถ่ายทอด เอามาแนะนำแล้วก็เอาข้อมูลดีๆมาส่งต่อวันนี้ bye bye ไปแล้วนะคะ bye bye